ของท่านนะครับ ก็จะเป็นเขาพระวิหาร โดยบริเวณยอดจะเป็นตัวปราสาทหลังบนสุดนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นทางถนนคอนกรีตมาจากบ้านโกมุยขึ้นวัดแก้ว ทอดตัวยาวไปไปยังบริเวณตัวปราสาทเขา
ที่ทุ่นระเบิดจะอยู่ในสี่จังหวัดตอนล่างก็จะภาค
ตรงใช้พระวิหารเป็นที่ตั้ง ยาว
And on your left, like the key terrain is the area called as Panyao.
ครับสำหรับในการปะทะในห้วงที่สองที่ผ่านมานั้นนะครับกำลังพล
The area.
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ราย
And there were like twenty-one injuries.
แล้วก็เสียขานะครับ สิบ รายทั้งหมดครับ
And uh, ten of them like lose legs.
At this area.
Waste And uh, we uh, managed like uh, to like uh, cut it and see like uh, the inside is like uh, from golden waste, like which is from the U S.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ระหว่างการสอบสวน
ที่ คนนี้จะเป็นคนพิสูจน์ทราบทุกเหตุการณ์ที่มีการเหยียบ ยู เอ็น
So like uh, he's the one like who do like uh, all the like investigations like uh, when they are like uh, in land when landmine like exposed. And I just mentioned that like I met him like uh, when I was like a lieutenant junior grade.
โดน